ครับผมอาจารย์สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับเมื่อนี้มาอัปเดตครับ อันตัวบ้านนะครับ เจ้าลักกี้ต่อดินครับผมกับเจ้าหนาดังครับ เฮ็ดกรงไว้เฮ็ดห้างห้องไว้ครับไว้กับสั้นนี่ ไข่อีหลีครับ ไข่สองหน่วยเดียวครับนี่ แต่เด็ดตัวแม่แมบตัวเดียวครับตัวตึกไม่ได้แมบ เสือกขาบ่หอนนะครับ อันที่ปล่อยเสือกยาวกว่าย่านเพิ่นพันเพิ่นของ คือสิได้การอยู่ที่ไอ้ตัวแม่แมบตัวเดียวนะครับ เอาไปหากินแล้วก็กลับมาแมบไม่ยังสีนาครับ นะไปเบิ่งกันครับใกล้ๆนี่ ไข่ดีครับนี่ ไปเบิ่งใกล้ๆครับ ว่าวานสีบ่ได้เฮ็ดลิน เฮ็ดหั่งใส่กันหน้าว่าซั่น มาไข่ใส่อีหลีครับเนี่ยเพิ่นครับ นี่ครับอาจารย์ เพิ่นสิให้เบิ่งไข่บ่แล้ว เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เสร็จแล้ว นั่นครับไข่เพิ่นสองหน่วยนะครับอ่ะบ่กวนแล้วเอาลงห้างลงห้างลูก นั่น ได้กันนะครับเจ้าลักกี้ครับ มาอัปเดตครับมื้อนี้ เจ้าลักกี้กับแม่นาดังนกปล่อยครับ ตัวแม่กับของคอยด้วยครับ ขาล่มต่อพเนียดด้วยครับนี่ไซนี่ บักสนิทคันหมดมือว่าเศร้านะครับ มาได้ลูกคือสิได้การอยู่ดอก เมื่อนี้ก็มาอัปเดตซ้ำนี้ครับอาจารย์ เบิ่งความคืบหน้าถ่ายอีก2 อาทิตย์ครับสิเป็นลูกว่าเป็น ถ้าบ่ไข่ล่ม ก็คือสิเห็นหน้าลูกเพิ่นอยู่ครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเลยนะครับมีทุกสายนะครับนี่ครับ เพราะว่าสิเป็นต่อดินมาเลย นะครับ ต่อดินมาเลยต่อพะเนียดครับผม ต่อพะเนียดต่อมาเลยอันนี้เป็นไซส์พะเนียดคาล่มครับตัวเมียนี่ คาล่มขันแข็งครับ ขันเร็วเลยครับนี่แหละคือว่าแข่งขันครับ สายแข่งขันเลยนะครับขันเร็วครับคาล่ม ขันบ่มีหยุดครับเลยหัวจิกลง คู่นี้ครับมาลีลอยครับ คู่นี้พะเนียดครับ พะเนียดคาล่มครับกนกคาล่ม สายนี่คาล่มพะเนียดครับ นี่ครับ มีสุยางครับ มักแบบใดลองทักมาคุยกันก่อนนะครับราคา บ่ซ้ำกันครับขึ้นอยู่กับสายพันธุ์กับต้นทุนมากครับ สนใจคู่ใดทักมาได้ครับแต่นี่ครับที่เด็ด มาเลยครับ นกตัวเก่งประจำฟาร์ม กับเมียคาลมครับปล่อยอิสระครับฝากไว้ครับอาจารย์ครับ